เยอรมันน่ะตั้งสิบโลป้ายังส่งไปเขาก็โอนเงินค่าธนาคารค่ะ
อืมส่งส่งส่งทางเมลไปถึงเยอรมันเลยเหรอ คะ
A I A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  I S A อะไรนะ A C S อะไรเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม อืม
เออเขาเรียกอะไร ปลายปลายทางเหรอส่ง
A C S ปลายทางปลายทาง
อ๋อ
อ่าขอเอาบ้านเลขที่เข้ามาเถอะ อืม
อ๋อพอเขารับของนี่เขาก็จ่ายทางไปรษณีย์เหรอคะ
ใช่ใช่เหมือนถึงไปรษณีย์แล้วแต่เราเราเราจะทำ
โอ้มัน มันทันสมัยเนาะ โอ้ยนี่ค่ะ
อืม
ผักไซปรัสนะคะส่งถึงเยอรมันเลยนะคะ
เอซีเอสอ่ะ อืม
ส่งเยอรมันแล้วจ่ายเงินปลายทางค่ะ สวัสดีจ้า MaebanCY ปรัสนะคะค่ะตอนนี้อยู่ที่ซิโลเฟลนะคะค่ะพอดีจะมาเอามะละกอกับพี่ต้อมค่ะ ค่ะโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปชมกันในคลิปเลยนะคะวันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะค่ะพอดีส่งลูกเสร็จนะคะMaebanCYปรัสก็รีบออกมาเลยตอนนี้ยังไม่ถึงแปดโมงเช้านะคะจะมาปลุกเจ้าของบ้านเขาค่ะ นี่ค่ะซิโลเฟลนะคะสวยงามมากเลยนะคะค่ะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ค่ะก็คือเนี่ยคือทิวทัศน์ในหมู่บ้านนะคะ แสงแดดวันนี้จะเป็นแบบนี้นะคะมันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเดี๋ยวรอดูฝนมันจะมาหรือเปล่านะคะ ค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาเก็บมะเขือด้วยกันนะคะคันนี้ค่ะมะเขือเห็นไหมคะลูกใหญ่มากเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราเก็บกันเนาะ โอเคนะ นี่ค่ะลูกใหญ่มากเลยค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ในดงมะเขือนะคะค่ะนี่ค่ะมะเขือเก็บได้แล้วแต่เดี๋ยวเราจะต้องเก็บเพิ่มนะคะพอดีเดี๋ยวจะเอาหนึ่งกิโลค่ะ โอเคเดี๋ยวตามไปเก็บกันต่อเลยนะคะ มีมะเขือเล็กๆด้วยนะคะค่ะนี่ค่ะ เอ่อมะเขือสีเหลืองนี่นะคะจะเอาไปตำส้มตำนะคะค่ะเดี๋ยวไปตำส้มตำกินกัน ค่ะ
ได้เยอะไหมเก็บเป็นไหม
สวัสดีค่ะพี่ต้อมค่ะใหญ่มากลูกนั้นน่ะ
เก็บเป็นไหมสวัสดีค่ะ
จ้ะโอเคค่ะ
มัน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 จะบังไงมาดามเราต้องต้องต้องเดินมันไม่เห็นหรอกเดินไม่เห็นหรอกต้องก้มเปิดมัน
จ้ะ ต้องเปิดใช่ไหม อ๋อต้องก้มเปิดใช่ไหม
อ่าต้องก็ก้มเปิดใบมัน
จ้ะ
อ่าเพราะใบมันจะปิด
นี่ค่ะลูกใหญ่เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะมันปิดอยู่ตรงนี้ดูดิ จ้ะ ลูกใหญ่เลย
ก็ถึงว่าเอ๊ะมาดามเขาจะมาเยี่ยมเมื่อบ่ายเนี่ย
จ้ะ
อืม อ่ะนี่นะนี่นี่
จ้ะ
นี่ไม่เห็น
โอ้โหนั่นก็ไม่เห็น
อืม
จ้ะ
มันเก็บวันต่อวัน
เนี่ยค่ะเยอะมากเลยค่ะมะเขือนะคะ มันซ่อนอยู่ในใบค่ะหาไม่เจอค่ะเนี่ยเจ้าของเข้ามาเนี่ยมาเปิดใบแล้วก็เห็นเจอเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มจะเต็มตะกร้าแล้วนะคะ
ไอ้น้ำเขาชอบไปใส่ส้มตำไอ้น้ำอ่ะ
มะเขือมันจะซ่อนอยู่ในใบแบบนี้นะคะเนี่ย ค่ะเนี่ย
หรือเขาเอาไปซุปบ้างไอ้น้ำ กลางนี้เท่าไหร่เอามาหมด
มะเขือเหรอคะ
อ้าวมะเขือไอ้น้ำเขาชอบ
อืม แล้วเก็บไปเก็บมามันเยอะนะเนี่ยดูสิเนี่ย
อืม
ค่ะ มองหาไม่เห็น
เห็นไหม
นี่
ต้องต้องคอยตามมันมันใบมันบางครั้งป้าก็ยัง
มะเขือเอ้ยมะเขือนะ มันมองหาไม่เจอไงคะเนี่ย อ๋อนี่ ได้มาแล้วค่ะ
Yeah, me too. Right.
โอ้ได้ได้ทั้งสามฟองวันนี้
อัปเดต อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกสอง
เนี่ยได้ไข่สามฟอง กาแฟใส่ไปแล้วนะค่ะโอเคน้ำตาลหนูไม่เอาค่ะเอาแค่น้ำร้อนนะคะ
คุณยายนี่ เยอะไหม
เอ่ออีกนิดค่ะโอเคพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ นี่คือกาแฟดำนะจ๊ะค่ะโอเคมากินด้วยกันนะคะ จ้า พี่ต้อมเตรียมกาแฟให้กินด้วยนะคะเนี่ยค่ะกาแฟ พอดีมาถึงเช้าเนาะค่ะเนี่ย
มะเขือนี่ก็อร่อยนะ
ค่ะ
กรอบ ไม่งั้นมันมันมันบาดแขนเลยต้องใส่นะ
โอ้ พูดถึงมะละกอเหรอ
อืม ต้นมะกอกนะ
อ๋อมะกอกค่ะ
อืมไม่งั้นมันบาดแขน ไม่มีขนมปังเลยนะ
ไม่เป็นไรพี่ต้อม
อันนี้ก็เอานะ
โอ้ยเอาค่ะเอาเลย จ้าเก็บเลยเก็บเลยเนี่ย
เนี่ยเอาว่า
จ้า
แกงอ่ะ นี่ นี่ลูกใหญ่หน่อย
โอ้ลูกใหญ่เลยลูกนั้น
บางครั้งดึงก็มันก็สงสารมัน
ไม่บางทีดึงดึงเนาะแกนมันจะหลุดใช่ไหม
ดึงดึงต้องให้ถูกที่ต้องให้ถูกล็อกของมัน
จ้ะ ใช่
อืม ทางไปของมันอ่ะเนี่ยเนี่ยทางไปของมันอืม
จ้ะ
พอมันทายไปทางมันมันก็ง่าย อืม นี่
โอ้ลูกใหญ่ค่ะ
มันต้องโดนโดนล็อกของมันตรงนี้เนี่ย อืม
นี่เป็นมะเขือลูกเล็กนะคะเนี่ยลูกนี้กรอบนะคะอร่อยมากลูกเนี้ย โอ้ ลูกนี้ดกแฮะต้นนี้ดกแฮะ ยาวมากเลยเนี่ยค่ะ โอ้โหเนี่ยค่ะเก็บพริกต่อค่ะ <laughs> ขยันมากเลย
ขยันเพราะอยากได้เงินจะไปเมืองไทยแล้ว
<laughs> ใช่ไหม
เออ ไปเมืองไทยแล้วใช้เงินทั้งนั้น
นี่คือมะเขือพวงนะจ๊ะเนี่ยค่ะ
เก็บเลย อืม
เดี๋ยวเก็บเนาะเดี๋ยวเด็ดโอเค
อืม ไม่ได้เอาถุงมาให้มันเต็มไปเลย เต็มก็มันซ้อนมะเขือนะ
มะเขือพวงมีหนามด้วย
นี่จะอยู่ลำบากกว่าจะได้เงินนะ
มะเขือพวงมีหนามด้วยเด็ดเจอหนาม
อืมระวังนะแต่ดีมาดามใส่เสื้อแขนยาว
เนาะมันจะคันเนาะพี่ต้อมเนาะ
พัน
จ้ะ
กว่าจะได้เงินเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายๆ
เออ นะคะพี่ต้อมใส่ตะกร้าเลย
อ่าเห็นไหม
นี่เด้อวิธีเด็ดมะเขือพวงค่ะเนี่ย
อืม มันก็ไปตาม
ก็คือพี่ต้อมบอกว่าเนี่ยกว่าจะได้ตังค์นะคะมันยากมากค่ะมะเขือพวงนะมันคันนะเวลาเรามาเก็บมะเขือพวงค่ะเอ่อก็คือผิวหนังเราโดนใบเนาะใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะก็คือมันก็จะคันใช่ไหมคะ เนี่ย เก็บชำนาญมากเลยค่ะเนี่ย เก็บอย่างไว เดี๋ยวนะคะ เนี่ยดกมากเลยค่ะเนี่ยมะเขือพวงเด้อเนี่ยมะเขือพวงไซปรัสค่ะ มันดกมากเลย
เยอรมันน่ะตั้งสิบโลป้ายังส่งไปเขาก็โอนเงินค่าธนาคารค่ะ
ส่งส่งส่งทางเมลไปถึงเยอรมันเลยเหรอ คะ
A I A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  I S A อะไรนะ A C S อะไรนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม อืม
เออเขาเรียกอะไร ปลายปลายทางเหรอส่ง
A C S ปลายทางปลายทาง
อ๋อ
อ่าขอเอาบ้านเลขที่เข้ามาเถอะ อืม
อ๋อพอเขารับของนี่เขาก็จ่ายทางไปรษณีย์เหรอคะ
ใช่ใช่เหมือนถึงไปรษณีย์แล้วแต่เราเราเราจะทำ
โอ้มัน มันทันสมัยเนาะ โอ้ยนี่ค่ะ
อืม
ผักไซปรัสนะคะส่งถึงเยอรมันเลยนะคะ
เอซีเอส อ่ะ อืม
ส่งเยอรมันแล้วจ่ายเงินปลายทางค่ะสะดวกมากค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนท่านไหนนะคะที่อยากได้ผักนะคะค่ะส่งเอ่อเรื่องมาทางเอ่อพี่ต้อมเลยนะคะก็คือสั่งผักได้นะคะมันทันสมัยขนาดนั้นเลยเนาะ ใช่ไหม
จ้าส่งไปแล้ว
ว้าว
แปดยูโรเองตั้งสิบกว่ายูโรตั้งสิบกว่าโลถูกจะตายค่าส่งถูก
ค่ะ อ๋อ
ส่งพริกไปอ่ะ
แล้วแล้วค่าส่งใครเป็นคนจ่ายเขา
อ่าเขาสิเขาออกสิเก็บเงินปลายทาง
อ๋อใช่ไหม อ๋อจ้ะจ้ะ
อืม เก็บเป็นปลายทางนู้น
โอ้
อืม
สะดวกสบายมากเลยเนาะ
สะดวก
ผักไซปรัสเนี่ยสามารถสั่งทั่วยุโรปเด้อเนี่ยใครอยากได้ผักนะคะสั่งเลยนะคะค่ะอยู่เยอรมันสวีเดนนะคะสั่งผักจากไซปรัสได้เลยนะคะจ่ายเงินปลายทางค่ะจ่ายทางไปรษณีย์นะคะ ตอนนี้กำลังไปเก็บมะละกอกันนะคะมะละกอสุกค่ะจ้องไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเอามะละกอไปกินค่ะ
เช้า เดินแล้วออก
จ้องเอาไว้ค่ะ แล้วตอนนี้นี่เก็บได้หรือเปล่าคะมะละกอนั้นต้นนู้นอะ
ได้ลูก
เนี่ยเก็บมะละกอนะคะ
อืม
<laughs> ตอนนี้กำลังปีน
จะขึ้นต้นนิ้ว
กำลังปีนต้นงิ้วนะคะเนี่ย
บาปหนา อืม
<laughs> ว่าไปบาปหนา <laughs> เนี่ยค่ะมะละกอดกมากเลยค่ะเนี่ยกำลังเอากล้องเออใส่เข้าไป
โอ้ นี่
ที่แล้วต้นนี้นะคะมันตายนะแล้วเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาใหม่นะตอนนี้มะละกอดกมากเลยค่ะต้นเนี้ยค่ะเนี่ย
เหมือนอีเอื้อยกับอีอ้าย
เออตลกมากเลยเนาะพี่ต้อมเนาะปีที่แล้วนะมันตายเนาะต้นเนี้ย
อืมใช่ ตาย
เออเฮ้ยเนี่ยดูสินะดกดกดกมากๆเลยเนี่ยดูสิ เนี่ยค่ะต้นนี้นะใบมันปิดเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยลูกมันอยู่ข้างในค่ะดกมากเลย ถือไม่ได้ละค่ะมือหมด <laughs> หมดมือ
มือหมด
เนี่ยค่ะมะละกอใหญ่มากเลย มือหมด
อ๋อไปโดนผิวมันนิดหนึ่ง อืม
ถ้าเราบิดบิดเลยไม่ได้เหรอคะ
มันจะไม่ออกลูกต่อ
อ๋อมันจะไม่ออกลูกเราต้องใช้มีดตัดเอา
อืม ตัดแล้วมันจะออกอีกตรงที่ก้านมันค้างไว้อย่างนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋ออ๋อต้องให้ก้านมันคาอยู่ในต้นใช่ไหมแล้ว
อ่า อืม
อ๋อมันเหมือนมันมีเชื้อเนาะเหมือนเห็ดเลยอะ
ใช่ใช่
เห็ดเห็นไหมคะเขาต้องตัดตัดเอาหางแล้วทิ้งไว้ตรงพื้นใช่ไหมคะมันก็จะมีเชื้อแล้วเห็ดมันก็จะขึ้นอีกเนาะ เออนี่มะละกอก็เหมือนกันนะคะเนี่ยใช้วิธีตัดเอานะคะ เนี่ยรู้สึกเนี่ยลูกเนี้ยค่ะรู้สึกว่ามันเขียวมันน่าจะเก็บได้แล้วเนี่ย
อืม
เหมือนมันโอเคแล้วค่ะ
อันนี้ก็โอเคอันนี้ก็โอเค น่ะ
ลูกหนึ่งเนาะ
น่ะมันน่ะ
จ้ะ
อันนี้สมมุติว่านะลูกนี้นะ
จ้ะ
ฮะมันแปดร้อยเนี่ยมันเกือบโลแล้วอ่ะ
โอ้โห มะละกอลูกหนึ่งเนาะแปดร้อยเลยนะคะแปดร้อยกรัมเนาะเนี่ยเกือบถึงกิโลละ
ฮะเนี่ยเห็นไหม
มะละกอสามลูกนะคะ สามลูกเดี๋ยวดูจะเท่าไหร่ สามลูกเกือบสองกิโลแล้วค่ะเนี่ยค่ะมะละกอค่ะห้าลูกค่ะสามกิโลค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะใส่ถุง
โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้มาเก็บผักบุ้งกันต่อนะจ๊ะจ้าโอเคโอ้ยยอดผักบุ้งสวยมากตอนนี้ฝนฝนมันเริ่มลงเนาะพี่ต้อมเนาะ
ค่ะ
มันสวยนะตอนเนี้ยจ้ะ เนี่ยค่ะผักบุ้งสวย
แกงเทโพก็ได้ผัดผักบุ้งไฟแดงก็ได้
จ้ะ จ้ะ
ไฟไฟขาวก็ได้ค่ะ
<laughs> ผักบุ้งมีประโยชน์นะจ๊ะ
ค่ะขับถ่ายดี
ค่ะใช่ขับถ่ายดีเรื่องจริง ผักบุ้งเนี่ยกินนะแบบหืม
กินขับถ่ายดีมากไม่ต้องลดอ้วน
ท้องเท่าไหร่เท่าไหร่นะมันไหลออกมาเลยนะ
อืม
แม่ค้าตัดผักบุ้งอย่างชำนาญเลยนะคะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะดีไม่ดีเดี๋ยวคนจากเมืองไทยนะคะมาสั่งนะสั่งผักจากไซปรัสนะเพราะว่าผักจากไซปรัสราคาถูกนะคะส่งทั่วยุโรปค่ะใครๆอยู่แถวนี้นะคะก็จะสั่งเนี่ยสั่งผักกันค่ะเนี่ยต้นพริกสวยงามมากเลยเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปช่วยกดติดตามให้กำลังใจด้วยค่ะแม่ค้าก็ใจดีนะมาซื้อกันทั้งรถทั้งแหลกแจกแถมเต็มไปหมดเลย
รองรับบริจาคเยอะ อืม เราไปคัดกันเองก็แล้วกัน
จ้ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้าไปเมืองไทยแม่
ใช่เดี๋ยวแม่ค้าไปเมืองไทยโอ้ยคงคิดถึงแม่ค้าตายแน่ๆเลย
อย่ามานึกถึงนะ จะกินอะไร
ใช่ไหม
เยอะหยันที่เมืองไทย อ่าอยาก
เนี่ยค่ะผักสวยมากเลยค่ะโอ้ บอกว่าพอแล้วนะคะตอนนี้เก็บเพิ่มอีกค่ะเนี่ย
จะได้ออกออก หอยมันมากินนี่ไอตัวเนี้ย
อ๋อนี่มันคืออ่านี่หอยเขากินไม่ใช่เหรอพี่ต้อม
อ่า เนี่ย
นี่โอ้ยมันมันมันเยอะไหมเดี๋ยวหนูจะเก็บไปกิน
นี่
<laughs> นี่หอยตัวนี้นะมันจะกินผักนะเนี่ยคือหอยทากมันคือศัตรูตัวสำคัญของผักเลยค่ะเนี่ยค่ะ
เออ อืม อืม อืม
บอกว่าถ้าเยอะนะเดี๋ยวจะขอเก็บไปกินบ้านหน่อยมีแค่ตัวเดียวเองเนาะ
อืม
เก็บผักเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเอาไปแพ็คละ
ค่ะ
นี่คือผักของเรานะจ๊ะ เนี่ย สวยงามมากเลยค่ะ ผักสดๆจากสวนนะจ๊ะ ได้ผักแล้วขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอฝากช่อง MaebanCY ปรัสด้วยค่ะช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะอัลคาริสโตแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
มันไม่ถึงสองโลนะ อืม
จ้ะ
มันแค่
สองโลหก
สองโลหกร้อยเอง
สองโล
ผักบุ้งใส่อีกถุง
จ้ะ
อันนี้ของมาดามใส่ไปเลย
จ้ะขอบคุณมากค่ะ
สมัยบ้านนอกไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีตู้เย็นเขาแช่กะละมังน้ำนะ
โอ้จ้ะจ้ะ
จ้ะ วิธีเก่าๆโบราณ
ค่ะ
สมัยเมื่อก่อนไม่มีตู้เย็น
จ้ะ
จบบริบูรณ์